และและ
นายกคนที่สามสิบสองดูไว้ว่าจะเป็นใคร
ทหารแก่ไม่มีวันตาย
ครับ
แล้วที่ตายกันเป็นใครครับ
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวฝากให้ เพลงหนึ่ง พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้าน
ท่านประธานที่เคารพครับเราจะต้องหนีการเมืองน้ำเน่าการเมืองที่เอาคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย มามอมเมาประชาชนเออาเขาบอกว่าไม่ถูกต้องไม่มีเสรีภาพไม่ยึดโยงกับประชาชนเอาประชาธิปไตยเนี่ยมามอมเมาความจริงประชาธิปไตยมันเข้าคูหาแค่ห้านาทีเท่านั้นวงจรอุบาทมันเหมือนเดิมท่านประธานหาเสียงเลือกตั้งนี่ก็ซื้อเสียงมามาเป็นปั๊บอยากเป็นรัฐบาลอยากเป็นรัฐมนตรีนะเป็นรัฐมนตรีก็หาเงินเพื่อเตรียมไป